ไพโรจน์ครับ ไพโรจน์เหงาเหรอไม่ใช่เล่นด้วยตัวเองเล่นแรงอ่ะ เล่นกับไม่รู้ไหน เล่นกับบุญหลาย ไพโรจน์เล่นกับบุญหลายลูก ไพโรจน์เล่นกับบุญหลายแล้ว อุ้ยไพโรจน์เหงาไม่ใครเล่นด้วยเลย เล่นกันแรง นี่นี่เล่นกับ พี่ชิดชัยก็ได้ ไพโรจน์เล่นกับพี่ชิดชัยแล้ว เล่นกับพี่ชิดชัยอุ้ยเล่นแรงแล้วเล่นแรงแล้ว ไพโรจน์เล่นกับพี่ชิดชัย เล่นกับเหมียวเหมียวนี่ไงเหมียวเหมียวเยอะแยะเลยเหรอ เหมียวเหมียวเยอะแยะเพื่อนกันทั้งนั้นเลย เล่นกันสนุกสุขใจแมวพุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางครับ อยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีอยู่ดีมีสุข เล่นกันวิ่งไปวิ่งมาสนุกสุขสันต์หรรษา แต่พี่ไพโรจน์เล่นกับน้องแรงอ่ะน้องมาใหม่เมื่อกี้โดนน้องโดนตบเลย พี่ชิดชัยโดนไพโรจน์ตบแล้ว เล่นด้วยกันดีๆนะห้ามกวนกันนะอ่าดีแล้วดีแล้วเออน่ารักหน่อยอย่างนี้ พูดรู้เรื่องก็น่ารักหน่อยนะคุณไพโรจน์ คุณไพโรจน์พูดรู้เรื่องน่ารักน่ารักหน่อยนะ เล่นกันเบาๆสิหยอกกันเบาๆเนาะ เล่นกันด้วยความรักอ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงฟังหลวงปู่สนทนาอะไรให้ หยอกล้อเล่นกันเนาะตามภาษาเมียวเมียว ตามภาษาเมียวเมียวอ้าว ทองเล็กเล่นอะไรทองเล็ก ทองเล็กเล่นคนเดียวก็ได้นี่ <laughs> ทองเล็กฝึก ฝึกจับกระบี่กระบองละฝึกจับกระบี่กระบองอ๋อวิ่งวิ่งวิ่ง น้องพิชิตชัย น้องสฤษดิ์พิชิตชัยก็เล่นกับเขาได้หมดทุกทุกเหมียวเข้ากันได้ด้วยดี เข้ากันได้ด้วยดีจิหลิวน้อยใจแล้วจิหลิว จิหลิวน้อยใจไม่ค่อยได้ออกกล้องเอาออกกล้องหน่อยแล้ว จิหลิวทัพทวีออกกล้องหน่อยแล้ว จิหลิวทัพทวีเล่นกับพี่ๆนั่น พี่ๆเล่นกันนะ จิหลิวเล่นกับเขาสุด เล่นกับเขาสุดเลย ครับสำหรับ วันนี้นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียวให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอ ความสุขจงมีแด่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ส่งอาหารส่งของเครื่องใช้ของเล่นเครื่องเล่นมาให้ เอฟ ซี หยกยาต่างๆมาให้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของ น้องๆเหมียวขอความสุขนี้จงถึงยัง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ